หลังจากที่เราลบโค้ดนะไม่ว่าจะเป็นด้วยกล่องด็อกเตอร์นะครับที่มันติดรหัส7อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง นะครับลบด้วยสาย นะครับลบยังไงก็ไม่ได้เรามาดูต้นเหตุครับทีนี้ต้นเหตุมันเป็นอะไรมาดูกัน นะครับสันนิษฐานก็คือเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องแต่ว่าสายไฟเรายังไม่ได้เช็คนะครับสายไฟเรายังไม่ได้เช็ค นะครับสายไฟก็คงจะขาดยากอยู่เพราะรถยังใหม่อยู่
120
นะครับรถยังใหม่อยู่อ้าววิธีการเช็คนะครับก็ดูที่อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะก็จะมีเครื่องมือช่วยนะครับในการเช็คดูว่ามันเสียหรือเป็นยังไงบ้างนะครับมัลติมิเตอร์ผมก็จะซุกซนหน่อยนิดนึง นะครับผมก็จะตั้งย่านมาที่คูณ100โอห์ม นะครับตั้งย่านมาที่คูณ100โอห์ม นะแล้วก็จะทำการวัดที่ขั้วนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่2ขั้วนะ ลองดูนะครับว่าตัวที่มันอยู่กับรถเนี่ยมันใช้ได้หรือไม่ลองดูดิ นะครับเผื่อว่าตัวนี้มันเสียจริงๆนะครับ อันนี้ ตั้งค่าเข้ามาตึ๊บโอเคผมก็จะเซตเข้ามา เปิดเข้ามา จัด zero ผู้อันขึ้นเบอร์บ้างเด้
065
ยังไม่ต้องรับคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง โอเคตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะจิ้มที่ขั้วนะ จิ้มขั้วนี้สองขั้วนี้เห็นไหมมือกล้อง ให้เห็นเข็มด้วย เห็นเข็มข้างล่างด้วยหาไงก็ได้ให้มันเห็นจังหวะ ผมจะจิ้มให้ดู ปึ๊บจิ้มแล้วเข็มไม่ขึ้นนะ จิ้มแล้วถึงขั้วแล้วเข็มไม่ขึ้น โอเคนะ เราตั้งคูณ100เห็นไหม ตั้งคูณ100พอแตะสองขั้วแล้วมันไม่ขึ้น ต่อสองขั้วนี้มันขึ้นแล้วทีนี้ผมไปถอดอีกหนึ่งตัวมานะครับถอดอีกหนึ่งตัวมา เราจะจิ้มลองดูนะครับถอดอีกหนึ่งตัวมา กล้องเห็นนะ หนึ่งตัวมาก็จะจิ้ม ตอนนี้อุณหภูมิของเครื่องยนต์ตัวนี้มันร้อนไหม ปกติอยู่เนาะ ไม่ร้อน บางครั้งก็อยู่ที่อุณหภูมิด้วย ตัวนี้เอามือหนึ่งจับให้หน่อย มือหนึ่งจับตัวนี้ให้ จับไปให้ ไม่ถนัดแล้วก็จิ้มดู แต่ว่าอย่าหลบมิเตอร์ หลบมิเตอร์นิดนึงเห็นนะ โอเค ปั๊บแตะเห็นเข็มมันขึ้นไหม แตะปุ๊บมันขึ้นนะ แตะปุ๊บมันขึ้นอย่างเงี้ย ผมจะลองสลับดูว่ามันเสียหรือไม่ กุญแจเราก็จะคลายนี่ออก ถ้ามันหายก็โชคดีไปจะได้ขี่สนุกกลับบ้าน โอ้มันขาดไหม เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ทำหักนั่นนะ เนี่ยมันแตกอย่างนี้เลยอ่ะน่าจะตัวนี้เสียนะ เนี่ยตัวนี้ปกติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อาจารย์ถอดมาแล้วมันหักเองนะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่โซ่ฟาดหรืออะไรเนี่ยไม่รู้เนี่ย
ผมแตกเองด้วยตัวนี้แล้วล่ะครับ
แปลกใจแล้วแต่ว่าไม่เช็คเอง จะลองใส่ตัวนี้เข้าไปลองดูมันจะหายไหม กลับเข้าไป พอดีเรามีของอะไรเชียงกงนะครับเยอะเลย โอเค ทึบเข้าไป
ครับบ่ต้องขันคะแนนครับมันดันขึ้นครับ
แอปเข้าไป บ้า
ครับ
อ๋อมันเป็นอะไรเสื้ออะไรเนี่ย
ไอ้มองไอ้นั่นมันเบิกกึ่งออกไหมครับ
เอาตัวไหน
ไอ้ข้างในครับมันเป็นแบบว่าร่องมันบ่ยาวไหมครับเราพอคัดเป็นแน่นอันนี้แล้วครับมันงอขึ้น
โอ้ เดี๋ยวนะลูกศิษย์มันจะวางยา โอ้ให้งั้นเราใส่แหวน2ตัว
มันต้องใส่แหวนสองตัวสามตัวครับ
เรามี 2ตัวใส่เข้าไป2ตัวลองดูไม่ต้องขันแน่นขันตึงมือก่อนแล้วก็ไปแก้ไขนะ
ครับ
เราจะรู้ว่าอุณหภูมิเรามันเสียเพราะอะไร
แม่นครับมันชนแล้วมันดัน
ขันเข้าไปปุ๊บ
ผมก็บ่แปลกใจตัวนี้อยู่แล้วครับแต่ตอนแรกมันก็
อ่ะ เสื้ออะไรเนี่ย
น็อตครับ
ไม่เสื้อเราไปทำทำไมถึงได้กึ่ง
บ่อันสั่งมาไหมครับ
โอ้เสื้อสั่ง เสียบเข้าไปลองดูดิลบคมจะหายไหมอึ๊บ เสียบทรงแน่นไว้ ทรงผ้าแน่นอยู่เนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะตัวนี้มันโค้งเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวตัวนี้เราก็ต้องดัดขึ้นมาให้มันเข้า เวลาเสียบต้องดูด้วยนะขาตัวนี้เล็กๆนะ มันได้กันไหมเนี่ย เสียบแล้วก็ถอดลองดูอีกรอบหนึ่ง มันเหมือนกันไหมล่ะ เหมือนกันอยู่นะ ไม่ต่างกันหรอก เราก็จะทำการเสียบ เราจะดัดกันนิดหนึ่ง ตึบเข้ามาอย่างนี้ ลองดูดิมันจะหายหรือไม่ เอา ตั้งรถขึ้นมา ด็อกเตอร์เรามา ลองดู ล้มอะไร ตั้งวัยรุ่นซิ่งเนี่ย เปิดซีดิ ถ้าลมหายก็ ถือว่าเราคาดคะเน นะครับถูก ใส่เข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไป
ซื้อกล่องใหม่ ไล่ใหม่เบิดเลย
ก็มาดูความผิดปกติ เฮ้ยทำไมไม่หายมันหายเลยเว้ยดูความผิดปกติไม่ติดเลย เห็นไหม
ครับ
ไม่มีเลยแต่ก่อนมีนะ แบ็กกลับลองดูดิ ดูความผิดปกติ อันนี้เรามาดูความผิดปกติอีกรอบหนึ่งไม่เจอ แล้วเรามา reset ลองดูอีกรอบหนึ่ง ใช่หรือไม่ใส่เข้าไป
ไม่ใช่แต่ว่าเป็นน้ำ
ถ้าใช่ก็เราเดาสันนิษฐานถูกเหมือนกับที่เราจิ้มวัดลองดูนะ
ครับ ครับ
นี่อันนี้เพิ่งเปลี่ยน
ต่อมา ครับหน้าหลักแล้วก็ดูพารามิเตอร์นะ ดูลักษณะการทำงาน โอเค อุณหภูมิเร่ง map อุณหภูมิปกติอ่ะลองสตาร์ทดูดิ ติดง่ายเลยไหม
ครับ
ติดง่ายไหม
ง่ายครับ
ฮะ
ง่ายครับ
ติดง่ายเลย อ๋อเร่งเลยเบิ้ลด้วย เร่งขึ้นป่ะ มันคือบูบ หรือปกติ
บ่ครับ
ฮะ
บ่ปกติครับ
มันไม่ปกติ เด้ แต่มันผิดปกติอยู่
สูงวะ
เดี๋ยวดูความผิดปกติรอบเครื่องที่มันสูงอย่างนี้นะ รอบเครื่องที่แกสูงอย่างนี้ก็คือ ตรงเรือนอะ มันไม่มีสกรูปรับเดินเบา นะครับสกรูปรับเดินเบาแกหาย แล้วก็แกไปแต่งมาด้วยแต่แปลว่ารถมีอาการสะดุด ไฟก็ไม่โชว์แล้วเนาะ
ครับ
ไฟไม่โชว์แล้ว ลองดู เนี่ยก็ปกติอยู่เนี่ย
น่าจะเครื่องเย็นครับ
เครื่องเย็น อาจารย์เอาจับนี่ให้ดู เวลาจับคันเร่งลองดูนะ เนี่ย หายแล้ว
ครับ
โอเคปะ
โอเคครับ
ดับเครื่องด้วยสตาร์ทใหม่ด้วย ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ สตาร์ทเลย ว่า ไปตั้งเดินหอบมาป่ะนะ รถมันไปทำเดินหอบมานะครับเดินหอบมาแล้วก็ ไปเล่นเครื่องลองรื้อพวกเสื้อสูบนะครับอย่างเงี้ย นะ โอ้ สายซิ่งสายแต่ง อยู่ที่การเรียนรู้นะครับช่างมือใหม่ของเราหายปะ
หายครับ
เร่งด้วยป่ะเนี่ยถือใจป่ะเนี่ย เร่งกระชากเลย โอเคนะ กลับบ้านระวังตำรวจ พอดับเครื่อง นี่โอเคทำไง โอเคแก้ปัญหาให้เรียบร้อยคันแรกเป็นนี้